สวัสดีครับ มื้อนี้ ปอ.จอ Channel นะครับผม อ่ะ มื้อนี้เราก็มา ตามหาลุงเนาะครับผม <laughs> เอาของมาให้ลุงครับผม มื้อนี้ผม มาตามหาลุงแต่ตอนนี้คือบ่พ้อลุงนะครับผม ลุงเสียครับ <laughs> ลุงบ่มาครับมื้อนี้ เอาของมาให้ครับ ของมาให้ลุงครับมื้อนี้ ลุงบ่มาเลย เป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง ท่ากันจักหน่อยเนาะพี่น้อง ได้นั่งท่า นั่งท่าเลาจักคราว ห่าเลามา ห่าเลามาจั่งสิเอาข้าวเอาน้ำให้เลาเนาะครับ เดี๋ยวก็ผมว่าให้นั่งท่าจักสามสิบนาทีก่อน ปกติก็เวลานี้เลาก็น่าจะมาแล้ว อาจจะมาแล้ว แต่ว่ามื้อนี้ มื้อนี้ยังบ่ทันได้เห็นนะครับ นี่ยังบ่ทันได้เห็น เอ้ย เดี๋ยวเรารออีกสามสิบนาที โอเคครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ <laughs> ลุงบ่มาครับผม ลุงบ่รู้ว่าไปไสครับ ลุงที่ว่าอยู่คลิปที่แล้วที่ว่าเอาของมาให้แหมครับ อยู่ อ่า ใต้สะพานนี่ เสียครับพี่น้องมื้อนี้บ่เห็นครับ <laughs> ตาย เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวย่างไปนำ ย่างไปแถวนี้น่าจะมีคนที่ว่าบ่ทันได้กินข้าวเนาะ เดี๋ยวเอาข้าวไปให้เพิ่นกินเนาะครับ มาแล้ว มาด้วยใจก็ต้องเฮ็ดให้มัน จั่งใดได้ก็มาแล้วก็เอาให้เพิ่นให้มันได้กิน <laughs> ได้อิ่มเนาะครับพี่น้อง เออ เอาเดี๋ยวย่างเลาะเบิ่งก่อน แถวป้ายรถมงรถเมล์ครับ โอ้ย เสียดายลุงบ่มา เสียดายลุงบ่มา มื้อนี้อุตส่าห์เตรียมการมาให้ลุงอย่างดีเลย ผมนั่งรอสามสิบนาทีสี่สิบนาทีแล้ว โอ้ เลาน่าจะบ่มานะครับ ไป หาให้เบิ่ง โอ้ พ้อลุงผู้หนึ่ง พ้อลุงผู้หนึ่งเนาะครับ บ่รู้ว่าเลากินข้าวไป เดี๋ยวย่างไปถามเลาก่อน เดี๋ยวย่างไปถามเลาก่อน ลุงลุง กินข้าวไหมครับ
เอาครับ
กินข้าวไหม
เอาครับผม
ลุงนอนนี่ปะเนี่ย
ครับผมนอนแถวนี้ครับไม่รู้จะไปไหนอ่ะ
นอนนอนนี่เหรอ ไม่รู้จะไปไหน
ครับผม
มีแมสมีอะไรไหมเนี่ย
มีครับผม
มีเรียบร้อยนะ
มีเรียบร้อยครับ
ไม่รู้จะไปไหน
ครับ
นอนนี่ นอนประจำไหมเนี่ย
ไม่ฮะ แล้วนี่นอนนี่
คืนนี้คงจะต้องตรงนี้แหละครับ
วัน อ่ะลุงเอาเอาข้าวไปก่อน ครับเอาเอาข้าวกล่องนึงเอากล่องนึงโอเค
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
โอเคครับ ข้าวกล่องนึงก่อน
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับครับ เนี่ยถ้าผม ไม่เจอนี่ผมก็เอาข้าวมาให้ตลอดอยู่นี่
ครับครับ
อันนั้นเขาก็นอนนี่ใช่ไหมเนี่ย
ผมไม่ทราบครับผม
เดี๋ยวผมเดินเอาข้าวไปให้เขาก่อนแป๊บนึง ลุงมีน้ำไหม
ไม่มีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาน้ำให้นะเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งรอนี่
ครับครับครับขอบคุณ
นั่งรอนี่ พี่
ขอโทษครับ
ทานข้าวทานอะไรยังเนี่ย
ขอทานแล้วครับ
เอาไหมเนี่ย
ขอบคุณครับนายตำรวจกินยังครับ
เอากินเรียบร้อยครับเอาไหมพี่เอาไหมพี่
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่ะ
พี่ขอบคุณนะครับ
ครับผม
ครับ
นอนนี่ปะเนี่ย
ครับ
อะไรเนี่ย
ขอกระเป๋าครับ
กระเป๋า
ครับเสื้อ
มีนงมีน้ำกินนะ
มีแล้วครับซื้อมาแล้วครับ
โอเค
ครับ
เอาเอาพี่เอา
นอนนี่ถึงเช้าเลยเหรอ
ครับแล้วก็แล้วก็ออกไปข้างนอกครับ
ไปข้างนอก
ครับ
ไปข้างนอกว่างั้น เอาลุงตรงนี้เสียบได้เหรอ
ได้ครับผม
เอาลุงลุงตามเข้ามาเอาเอาน้ำมา
วางวันนี้ได้นะฮะ
วางวางได้วางได้ไม่เป็นไรไม่มีใครเอาหรอก แล้วลุงรอนี่แหละ พอไหมข้าวเอาอีกกล่องหนึ่งไหม เอาอีกกล่องหนึ่งไหม
ได้ได้ก็ดีครับเมื่อวานผมก็ไม่ได้กิน
อ่ะ ครับเอาอีกกล่องหนึ่งไป เดี๋ยวเอาน้ำให้ น้ำซื้อมาเย็นๆเลยครับ
ขอบคุณครับขอให้เจริญเจริญครับผัม
ลุงครับเอาไป คร บครับลุงครับ ยังไงก็ลุงก็รักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะลุงนะ
ครับผม
อ่ะ ไปไป ปลอดภัยปลอดภัย เออ ชีวิตคนเราเนาะ อ่ะอยู่ไปลุงเอ้ย <laughs> ผมก็ช่วยได้เท่านี้แหละครับ เอา อ๋อวันนี้ วันนี้เจอลุง เจอลุงคนใหม่ เดี๋ยวนอนนี่บอกยังไม่ได้กินข้าวเลย ให้ไปสองกล่องครับเมื่อกี้ เออ ครับ จั่งซั้นล่ะพี่น้องเอ้ย คนเรามันเลือกบ่ได้ดอก จั่งใดก็ช่วยเหลือกันไปนะพี่น้อง เดี๋ยวขี่รถนำหาลุงอีกก่อน <laughs> ข้องใจครับพี่น้องข้องใจ เดี๋ยวขี่รถรถนำหาลุงอีกจักรอบก่อนพี่น้อง เลาบ่เห็นเลาคัน คันบ่เห็นเลาอีหลีก็ผมก็สิได้เลยกลับบ้านเลยนะครับ สิได้เลยกลับบ้านเลย กลับห้องพู้นล่ะ เอ้า จั่งใดก็ขออนุญาต ขออนุญาตขอตัวไปก่อนนะ เดี๋ยวคลิปนี้พอส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าจั่งว่ากันใหม่เนาะครับ <laughs> บ๊ายบายครับพี่น้อง ช่วยกันมนุษย์มนุษย์โลกครับ เออ ไปพี่น้อง <laughs> โอ้ วนหาไปวนหามาบ่พ้ออีหลีลุง บ่อยู่ในเขตบริเวณนี้เลาไปทางใดบุนี่ครับ เดี๋ยวสิหา ก็ก็บ่มีบ่อยู่ครับ เอาพี่น้อง คือบ่เห็นเลาดอก <laughs> งวดหน้าคันเห็นก็ผมสิเอามาให้เลาอีกเนาะครับ มื้อนี้ก็คือสิพอส่ำนี้ล่ะครับ จั่งใดก็ได้ช่วยเหลืออยู่ดอกได้ให้อยู่ <laughs> ก็ยังดีนะครับ เออ โอเคครับผม อ้าย ปอ.จอก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอ้ เหงื่อแตกเลยมื้อนี้ บ่เห็นลุงครับ ลุงเสีย <laughs> โอ้